สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวมีดบาลีซอง csgo นะครับเพิ่งได้มาวันนี้เลย นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้คือมีดบาลีซองอันเก่าของผมนะที่ พังไปแล้วนะครับ แต่ก็ ควงได้นิดหน่อยนะประมาณนี้ อันนี้คือ double flip นะไม่รู้ว่ามันจะแกะได้หรือเปล่า คือเป็นมีดซ้อมอ่ะ มันไม่คมนะ โอ้ แต่แม่งก็แกะได้นะ มันเป็นมีดซ้อมนะ ไม่ใช่มีดจริง ผมซื้อเอามาฝึกควงเฉยๆ อาจจะถือลำบากอาจจะลำบากนิดหน่อยเพราะว่าผมถือกล้องนะ โอ้โหกล้องอย่างสวย สวยก็อันนี้เยอะ อันนี้พังไปแล้ว อันนี้มีดซ้อมเหมือนกัน แกะมาเลยครับ แกะมาเลย เดี๋ยวผมขอแกะก่อน แกะเสร็จแล้วดู โอ้โห โคตรสวย หนักนะ หนักกว่าอันนี้เยอะ อันนี้เบามาก แต่อันนี้หนักมาก อันนี้ csgo นะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่นะ จากที่ดูมา เพราะว่ามันไม่เหมาะสำหรับการควงเล่นสักเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าไปเล่นขำๆก็พอได้นะ เนี่ย โอ้โหโคตรหนักเลยนะ อุ้ยยังหนักอะรู้สึกว่ามันฝืดๆอะ มันไม่เหมือนที่อันผมเล่นอะ นี่คือมีดบาลีซองนะฮะ งานโคตรดีอะโคตรสวย อันนี้ผมได้มาในราคา290 บาท มันลด 67 มั้ง 67% มั้ง ราคามันก็อยู่ประมาณ 800 นะ มันลด 67% มั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เหลือประมาณ 200 กว่าบาท ก็ถือว่าเทพมาก ถือว่าคุ้มมากเลย นี่ฮะ ตัวล็อกดีมาก มาเทียบกับอันเก่าผมหน่อย อันเก่าผมได้มาในราคา 70 กว่าบาท อ่ะ อันนี้เป็นมีดเล่มแรกของผมนะ ผมเพิ่งฝึกนะฮะ พังมาแล้ว ใช่ ที่มันพังเนี่ย มันตกบ่อยนะฮะ ก็เลยพังนะ ก็แนะนำจากควงเล่นมือใหม่นะ ก็ ไปควงที่นุ่มๆหรือเตียงนอนก็ได้นะฮะ อันนี้ก็น่าจะทนกว่า หนักกว่าด้วยอ่ะ อันนี้ก็น่าจะ โอ้โห ยังไงอะ พูดไม่ออก เบา แล้วก็ มันโยกได้อะ อันเนี้ย ดูดิ ดูขนาดนะฮะ แต่อันนี้สำหรับผมทนไหมทนดีด้วย แต่อย่าทำตกบ่อยก็แล้วกัน นะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผม อันนี้จะฟิต นะเดี๋ยวผมควง ถ้าทำราวดูก่อน ผมไม่ถนัดอะผมจับไม่ถนัดเลย เนี่ยเห็นไหม ผมจับไม่ถนัดอะ ผมต้องฝึกให้ชินก่อนถึงจะควงได้นะ เนี่ย มันยังไงอะ มันรู้สึกว่ามันหนักแล้วมันก็ฝืดๆกว่า แต่ก็ต้องฝึกอะ ฝึกให้มันชินก่อน เนี่ยพอได้อยู่นะ ถือว่าหนักมากเลย ผิดด้านละล่าสุด โอเคครับเดี๋ยวผมขอฝึกก่อนบางท่า ในมีด csgo มันก็ทำไม่ได้นะ ผมต้องฝึกอีกนานอะถึงจะชินมือ เนี่ยมันยากมากเลยเห็นไหมมันฝืดๆอ่ะ อุ๊ย โอเคครับก็มารีวิวแค่นี้แหละอุ๊ย ยัง ลืมไปว่ามันมีที่เก็บอยู่ ที่เก็บมีด นี่ไง คุณดู นี่คือที่เก็บมีด เก็บอันไหนวะเก็บตรงนี้ แต่ผมอธิบายก่อนว่าข้อดีของมีดตัวนี้เอาไปเล่นที่สาธารณะได้นะ เพราะว่ามันดูไม่ใช่มีดจริงอะนะแต่จริงมันก็ไม่ใช่มีดจริงอยู่แล้วแหละ อันนี้มันเหมือนมีดจริงเกินไปผมเคยเอาไปเล่นที่สาธารณะแล้วคุณมองเต็มเลยนึกว่าเป็นมีดจริงแต่จริงๆอันนี้เป็นมีดซ้อม เนี่ย ก็เทพมาก เดี๋ยวผมจะเก็บไว้อย่างดีเลยนี่ครับเก็บแบบนี้ ตอนเราออกมาก็ประมาณนี้ ว่ะ แล้วก็จะมีแบบนี้อันนี้ก็กันชื้นมั้งถ้าจะไม่ผิด ก็ประมาณนี้ csgo ก็เท่นะกล่องเท่มาก ไปครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไปแล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด sub แล้วกด Subscribe ผมด้วยนะครับมารีวิวความขำแค่นี้ นะครับสำหรับมีดบาลีซองcsgo นะโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ผมว่าจะจบคลิปแล้วนะแต่ว่าก็ลืมไฮไลท์บางอย่างนะครับสำหรับ ตัวมีดตัวนี้นะฮะก็จะมาอธิบายที่ผมเล่นคร่าวๆกันก่อนเลยก็คือผมเล่นมาสักพักแล้วจับถนัดเข้ามือ น้ำหนักเยอะอยู่พอสมควรนะก็ ตัวล็อกตัวนี้นะฮะเรากดปุ๊บมันจะเด้งออกมาเหมือนมีสปริงอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นข้อดีนะฮะ แล้วที่ผมเคยอธิบายในคลิปไปแล้วว่า ถ้าบางท่าก็ไม่สามารถเล่นในมีดตัวนี้ได้นะครับแบบ link การสั่งซื้อสำหรับที่ใครอยากได้เดี๋ยวผมจะแปะ link ให้นะครับมีหลายแบบหลายสีเลยนะครับผมก็บ๊ายบาย
Hey, I know I probably seem like I've been bluffing on you, but I swear that.